ฮัลโหลสวัสดีค่ะทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่เทศกาลวันสงกรานต์หรือวันปีใหม่ไทยนั่นเองนะจ๊ะ ซึ่งแน่นอนมาถึงเทศกาลทั้งทีจอเจมันจะนิ่งเฉยมันก็บอได้เด้อวันนี้เราก็เลยจะมาเนรมิตลุคต้อนรับวันสงกรานต์กัน ลุคที่ว่านั้นจะเป็นยังไงไปชมกันเลย let's go ตอนนี้คือรองพื้นไม่สามารถแบบที่จะใช้หัวปั๊มได้แล้วอะต้องเปิดมาแบบอย่างนี้อะอุ๊ย อุ๊ยหยดเลย ก็คือมันแบบมันมันมันเริ่มจะหมดแล้วอะทุกคนป่ามันอย่างนี้เลยชดฉันว่าฉันจะลงไอ้คอนซีลเลอร์อันนี้ก่อนแต่ไปลงรองพื้นก่อนแต่ก็ไม่เป็นไรเดี๋ยวก็ค่อยไปเกลี่ยพร้อมกัน ซึ่งก่อนหน้านี้อ่ะมันก็จะมีเทศกาลที่นอกจากวันปีใหม่ปีใหม่อะเนาะแล้วก็มันมันก็จะมีเทศกาลวันตรุษจีนกับวันวาเลนไทน์ซึ่งสองเทศกาลเนี่ยจริงๆอ่ะเจว่าเจจะ แบบแต่งลุคต้อนรับเทศกาลแต่ตอนนั้นมันอยู่ในช่วงของที่เจประกวดพอดีอะทุกคนไม่ว่าจะเป็นการประกวดในรอบมหาลัยแล้วก็การประกวดรอบเก้าลาดอะเจก็เลยไม่ได้ เนรมิตลุคเลยเออและในครั้งนี้มันแบบมันห่างหายกันไปนานพอสมควรจากวันวันปีใหม่อะจนตอนเนี้ยมันเป็นวันสงกรานต์แล้วอะเจก็เลยว่าอุ้ยท่านถ้างั้นมันหายไปนานเราก็ควรที่จะกลับมาทำไหมอะเพราะตอนแรกฉันก็ไม่ได้อยากทำนะวันสงกรานต์พูดก็พูดเถอะเพราะฉันขี้เกียจ แต่มันหายไปนานอะฉันก็เลยต้องทำ รองพื้นก็กำลังจะหมดแป้งก็กำลังจะหมดอีกเนี่ย เออคุ้มมาก ลงรองพื้นกับแป้งเสร็จก็จะได้ประมาณนี้นะคะทุกคน ต่อไปเราก็จะเขียนคิ้วกันต่อนะคะคือทุกวันเนี่ยชอบการเขียนคิ้วแบบเขียนคิ้วกับฝุ่นมากเลยทุกคนเพราะปกติช่วงแรกๆที่เจแต่งหน้าเจจะใช้แบบ ไออายไลเนอร์ในการแบบสร้างกรอบคิ้วเลย ซึ่งมันทำให้แบบดูดุแล้วดูคมเกินไปอ่ะ เพราะตอนนั้นฉันคิดว่าแบบนั้นมันสวยไงฉันก็เลยทำแบบนั้นแต่ตอนนี้ก็คือ ทำไปได้ไงก่อน คือบางสิ่งบางอย่างอะมันทำได้แต่แบบถ้าแต่ง ในชีวิตประจำวันหรือบางลุคอะมันไม่ได้ไง แล้วก็ใช้มาสคาร่าเนี่ย ปัดขนคิ้วไปแบบ ลงไปเลยเอาไอ้ฝุ่นเมื่อกี้เขียนเฉพาะแค่หางพอให้หางมันคมๆอะเนาะเพราะเจอะไม่ค่อยมีหางคิ้วเจก็เลย เขียนเฉพาะหางอย่างเดียวทุกวันนี้แต่งแบบแบบอย่างนี้บ่อยมากเลยนะกับหลายๆลุคอะแล้วรู้สึกว่ามันชอบมันสวยกว่าเอาอายไลเนอร์มาเขียนเหมือนตอนก่อนๆอะปกติจะลง contour หลังลงอายแชโดว์อันนี้ลงก่อนเลย ซึ่งจุดเด่นของการแต่งหน้าในลุควันสงกรานต์ครั้งนี้ก็คือดวงตานะคะ ชุดในครั้งนี้มันก็เป็นสีฟ้าฟ้าน้ำเงินน้ำเงินออกไปตามสีออกไปตามในโทนสีแบบสีน้ำอ่ะทุกคน ตาเราก็จะแต่งไปในโทนสีฟ้าเช่นกันนะจ๊ะ ซึ่งก็จะแต่งไปแบบแฟนซีแต่งเวอร์ไปเลย เรามาใช้คอนซีลเลอร์แบบโปะแบบไอ้ลบไอ้ตรงนี้ดีกว่าไหม มาลองกัน
วันตรุษหยุดการ
แต่งไปแต่งมาทำไมมันเหมือนจะออกไปในโทนของแบบ คอนเซปต์ปลาคอนเซปต์ทะเลเลยวะซึ่งจริงๆมันก็ไม่ใช่นะ สงกรานต์มันน้ำมันเหมือนแบบทะเลมหาสมุทรก็จริง แต่มันคนละคนละอย่างอะ
เชิญน้องขึ้นวิมานรับฟ้าสงกรานต์กันกับพี่มาไร เอาเชิญน้องขึ้นวิมานรับ
อ่า เริ่มไปไม่สวยแล้ว
นะน้องสงกรานต์เราร้องทำนองเพลงโทนโยนเฮจ้าโทนป้าโทนโทนทั้งโยกทั้งโยนเย้ายวนยั่วใจ
พอลงอายแชโดว์สีเหลืองก็จะได้ประมาณนี้นะคะทุกคน ซึ่งตอนนี้ถ้าถามว่าดูดียังก็ยัง เดี๋ยวเราก็จะติดขนตาเบอร์ที่ใหญ่ที่สุดเท่าที่เรามีนะคะ เพราะเราเชื่อว่าถ้าติดขนตาไปทุกอย่างมันจะดูดีขึ้นเสมอ ก่อนติดขนตาเราก็ต้องดัดขนตาก่อนเด้อ ขนตาที่ใหญ่ที่สุดเท่าที่มีตอนเนี้ยก็คือเท่านี้แล้วทุกคน เพราะไอ้ที่มีตอนเนี้ยมันใหญ่ไม่เท่าอ่ะ มันไม่ดุ้งอ่ะ อันเนี้ยดุ้งสุดแล้ว ระหว่างรอมันหมาดๆเราก็จะมาผัดแก้มกันต่อเด้อ ติดขนตาบนแล้วก็อย่าลืมปัดขนตาล่างเด้อ
รำคู่อยู่เคียง
อ่าปัดขนตาก็จะได้ประมาณนี้เนาะ เจไม่ค่อยมีขนตาล่างนะทุกคนปัดขนตามันก็จะไม่ค่อยเห็น เดี๋ยวเราก็จะไปทาปากกันต่อนะจ๊ะ
เกลียวพลิ้วปลิวลมดอกเอ๋ยชะบาเหมือนนางฟ้ามาไกลมาเย้ายวนให้
อุ้ยสวยนี่ทุกคน finish look ก็จะได้ประมาณนี้ก็สวย
ชื่นชมสวยจริงสวยสมงามตรงห่มสบาย
อ๋อนางฟ้าน่าชื่นชมสวยจริงสวยสมงามตรงผมสบาย
ฟ้าใหม่แล้วละนะน้องสงกรานต์เราร้องทำนองเพลงโทนโยกเฮจ้าโทนป้าโทนโทน
ต่อไปก็จะเป็นการใส่ชุดและเครื่องประดับนะคะทุกคน อันนี้ก็จะเป็นในส่วนของชุดของเรา ฝั่งนี้ก็จะยาว ฝั่งนี้ก็จะสั้นนะคะทุกคน และฝั่งนี้ก็จะมีแขน ฝั่งนี้ก็จะไม่มีนะ อันนี้เป็นชุดแล้วต่อไปก็จะเป็นเครื่องประดับ นี่เครื่องประดับก็จะมี เครื่องหัวชิ้นที่หนึ่งกับกระบังหน้าชิ้นที่สอง อันนี้นางสงกรานต์นางสงกรานต์ปีนี้ขี่ควายเราก็เลยเอาเขาควายมาประยุกต์ใช้กับชุดเรามันก็จะเป็นลักษณะนี้นะคะ รองพื้นกับแป้งที่ว่าใกล้หมด สเปรย์ฉีดผมก็ใกล้หมดอีกเช่นกันนะคะ ก่อนจะใส่เครื่องประดับเราก็จะมาเก็บผมของเราก่อนนะอุ้ยทุกคนแล้วดูกล้ามฉันดิ ผู้ชายเวอร์ เรามีเครื่องหัวสองชิ้นเราก็จะเก็บผมอย่างเดียวนะคะ ทุกคนเราก็จะไม่ทำอะไรกับทรงผมของเรามากเนาะ ชิ้นแรกที่จะใส่ก็จะเป็นตัวเขาควายอันนี้เลยนะคะ นี่ ใส่ลงไปบึ้ม
น้องสงกรานต์เราร้อง
ต่อไปก็จะเป็นกระบังหน้านะ นี่มีตุ้งติ้งห้อยอย่างนี้ด้วย
วันตรุษหยุดการหยุดงานสังคมชาวบ้านสิครานคลึกครื้นเรื่องสงกรานต์กัน
ครั้งนี้ทำกระบังหน้าแล้วกระบังหน้าใหญ่กว่าหน้ามากทุกคน ปกติจะทำได้แบบพอดี ตอนแรกกะว่าจะทำใหม่แต่คิตตันที่มีอยู่มันหมดแล้ว ก็เลยใส่อันนี้ไป
สงกรานต์
ตรงแขนตัวนี้ก็จะใส่ยากนิดนึงเพราะมันแน่น
อะไร เอาเชิญน้องขึ้นวิมานรับฟ้าสงกรานต์กันเถอะพี่อะไร
ฟ้าใหม่แล้วละ
แล้วเป็นอะไรที่ร้อนมาก ต้องมาอาศัยพัดลมอ่ะร้อน
ป้าโทนโทนทั้งโยกทั้งโยนเย้ายวนยั่วใจ ฟังพี่นี่ ฟ้าใหม่แล้วละนะน้องสงกรานต์เราร้องทำนองเพลงโทนโยนเฮจ้าโทนป้าโทนโทนทั้งโยกทั้งโยนเย้ายวนยั่วใจ
วันตรุษหยุดการหยุดงานสังคมชาวบ้านสิครานคลึกครื้นเรื่องสงกรานต์กันพอ
ในที่สุดลุควันสงกรานต์ปีนี้ก็เสร็จสิ้นแล้วนะจ๊ะทุกคน ตอนนี้เราก็ถอดทุกอย่างแล้วก็กลับร่างมาเป็นผู้ชายเหมือนเดิมแล้ว ซึ่งชุดนี้เจใช้ระยะเวลาในการทำอยู่ที่ หก วันนะคะ ทุกคนตั้งแต่ออกแบบจนถึงแบบตัดเย็บ fitting นู่นนี่นั่นน่ะนะคะ ทุกคนมันก็ออกแบบเป็นในลักษณะนี้ ซึ่งคอนเซปต์ปีเนี้ยที่เจวางแผนไว้ว่าจะทำเป็นแบบยังไงดี คือเจเอานางสงกรานต์ที่ขี่ควายปีเนี้ยมาผสมกับความแปลกใหม่ มันก็เลยได้เป็นในลักษณะนี้ ซึ่งเจก็รู้นะว่าอาจมันอาจจะดูแบบไม่เป็นนางสงกรานต์หรือไม่เป็นลุคสงกรานต์ไปแบบมากขนาดนั้น มันก็อาจจะแบบดูงงๆดูแปลกๆหน่อย ซึ่งเจก็เข้าใจ ซึ่งเจก็เป็นแบบนั้นเช่นกัน แต่เจอยากให้ทุกคนมองลงไปลึกๆมากกว่าว่าฉันใช้ความตั้งใจ ฉันมาในคอนเซปต์อะไร หรือฉันต้องการนำเสนออะไรมากกว่านะคะทุกคน เพราะเจก็อยากเป็นอีกหนึ่งคนที่ต้องการการนำเสนออะไรก็แล้วแต่ที่เป็นศาสตร์เกี่ยวกับศิลปะให้มันก้าวหน้าไปเรื่อยๆไปเรื่อยๆ โดยไม่หยุดนิ่งแค่นี้นะคะทุกคน เจก็พยายามที่จะทำอะไรที่มันแปลกใหม่แล้วก็สร้างสรรค์นะคะ สำหรับคลิปวิดีโอนี้ก็จบลงเพียงเท่านี้ ไว้พบกันใหม่คลิปหน้านะจ๊ะ บ๊ายบาย